สวัสดีครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเหรียญนะครับนี่ครับหลวงพ่อปลดหนี้นะครับผมรุ่นปลดหนี้ทรัพย์ทวีนะครับตัวนี้เพิ่งปลุกเสกเสร็จนะครับผมน่าจะประมาณเดือนที่แล้วนะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับผม นี่นะครับ วัดห้วยน้ำซับนะครับผมพระธาตุวายโยนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม นี่นะครับเป็นเหรียญรุ่นที่แบบอ่ามีวิธีปลุกเสกนะครับมีวิธีต้องบอกว่าเป็นพิธีใหญ่มากนะครับผมเหรียญสวยนะครับผมเหรียญสวยแล้วก็อ่า เกจิอาจารย์ดังนะครับผม เยอะมากนะครับในงานปลุกเสกนะครับผมอันนี้ก็ ผมก็ได้มาทั้งหมดหกเหรียญนะครับผมเดี๋ยวเรามา ดูตัวอย่างเหรียญกันนะครับว่าเหรียญจะมีลักษณะแบบไหนนะครับผมความสวยงามแบบไหนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเหรียญแรกนะครับเดี๋ยวเราเปิดเหรียญดูก่อนนะครับผม โอ้อันนี้เหรียญน่าจะเป็นพิงโกนะครับ ข้อดีของเหรียญของของหลวงพ่อนะครับผมด้านหลังก็จะกำกับไว้นะครับว่าเนื้ออะไรนะครับเห็นไหมครับปลดหนี้ทรัพย์ทวีนะครับเนื้อสตาโลหะลงยาสีนะครับผมเห็นไหมครับจำนวนการจัดสร้าง ห้าพัน องค์นะครับผมนี่นะครับเป็นเนื้อ พิงโกต้องบอกว่าสวยมากนะครับนี่รูปองค์หลวงพ่อนะครับผมนี่ครับรูปองค์หลวงพ่อนะครับ ลงยันรอบนะครับแล้วก็ด้านล่างนี้น่าจะเป็น อ่าเดี๋ยวดูตัวเหรียญก่อนนะครับ ตัวเหรียญสวยนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นรูปพระธาตุนะครับ เนี่ยเป็นรูปพระธาตุนะครับ เนี่ย เลขโค้ด สามสองแปดนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวเราดูทีละเหรียญแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวขอแกะดูก่อนนะครับ อันนี้ลงยาน้ำเงินนะครับผมโอ้ต้องบอกว่าสวยลงลงยาน้ำเงินนะครับ ลงยาน้ำเงินลงยาจีวรนะครับผม นี่ครับลงยาน้ำเงินนะครับ ห่วงเป็นห่วงห่วงเชื่อมนะครับผม นี่ครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นปลดหนี้ทรัพย์ทวีเนื้อสตาโลหะลงยาสีนะครับจำนวน ห้าพันห้าร้อย องค์เหมือนกันนะครับผม นี่ครับต้องบอกว่าเหรียญสวยมากนะครับ ใครได้เคยไปวัดนะครับต้องบอกว่าโอ้โหคนไปวัดเยอะมากนะครับไปวัดเยอะมากนะ อันนี้เหรียญนะครับปลดหนี้ทรัพย์ทวีเนื้อสตาโลหะไม่ลงยานะครับจำนวนการสร้างแค่ สองพันห้าร้อย องค์นะครับผม นี่ครับ เนื้อนี้ต้องบอกว่าสวยมากนะครับเห็นไหม ดูองค์หลวงพ่อนะครับดูจมูกนะครับผมดูจมูกนะครับ ดูรายละเอียดนะครับผม ด้านล่างก็จะ ลงชื่อไว้นะครับเป็น นะหลวงพ่อปลดหนี้นะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็น นะครับดูเลขโค้ดนะครับ สี่เก้าศูนย์นะครับผม นี่ครับเนื้อก็บอกว่าสวยนะครับเดี๋ยวดูเหรียญต่อไป เนื้อนี้เนื้ออะไรวะเดี๋ยวผมดูก่อน ดูด้านหลังนะครับ ปลดหนี้ทรัพย์ทวีเนื้อบอลไม่ลงยานะครับบอลไม่ลงยาเนื้อบอลไม่ลงยาเนี่ยไม่ผมไม่แน่ใจว่ามันมันคือเนื้อแบบไหนนะ สองแปดเจ็ดแต่จัดสร้างน้อยนะครับจัดสร้างแค่ สองพันห้าร้อย องค์นะครับ ดูเหรียญนะครับ กล้องโฟกัสไหมนี่ครับ ไม่ลงยานะครับ ดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปโหต้องบอกเหรียญนี่สวยมากนะผู้หญิงนี่ชอบเลยครับ นี่ฮะ ลงยาจีวรนะครับ เนื้อทองทิพย์ลงยาสีนะครับปลดหนี้ทรัพย์ทวีจำนวนจัดสร้างห้าร้อยองค์นะครับแต่เหรียญสวยมากเหมือนพิงโกครับเหมือนเหมือน อันนี้เข้มนะครับเห็นไหม นี่ครับ ชมพูเข้มอันนี้เหมือนอ่อนๆนะครับอมม่วงนะครับอมม่วง เดี๋ยวดูเหรียญถัดไปนะครับ ต้องบอกว่าเนื้อไม่ซ้ำกันเลยนะหรือว่าเป็นเพราะลงยากับไม่ลงยาหรือเปล่านะครับเหรียญนี้ เป็นทองทิพย์ไม่ลงยานะครับผมจัดสร้าง สองพันห้าร้อย องค์นะครับ นะครับดูตัวอย่างเหรียญนะครับ แบ่งให้บูชาทุกเหรียญนะครับผมราคาก็ขึ้นอยู่ที่เนื้อนะครับตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าผมอ่าไม่ใช่เซียนพระหรืออ่าเป็นคนขายพระหรือปล่อยพระนะครับผมผมเป็นคนเช่าชอบสะสมนะครับ มีก็แบ่งปันกันนะครับผมราคาก็ไม่ได้สูงนะครับสนใจก็ทักไลน์มาเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะครับผม ครับราคาก็หลักร้อยครับหลักร้อยนะไม่ราคาไม่สูงผมปล่อยก็เท่าที่ผมได้มานะครับผมก็มีค่าจะส่งนิดนิดนิดหน่อยๆนะครับผม นี่ครับไม่ต้องไปวัดเองนะครับผมนี่เป็นพิธีใหญ่มากนะครับจัดสร้างนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เยอะนะครับทั้งหลวงพ่อทั้งเกจิอาจารย์ดังนะครับ มากมายนะครับในการปลุกเสกนะครับคุณบอยท่าพระจันทร์ก็เล่นนะครับผมคุณบอยท่าพระจันทร์ก็เล่นนะเหรียญเนี่ยครับก็เก็บแต่คุณบอยท่าพระจันทร์น่าจะเก็บเป็นเป็นเหรียญเหรียญทองนะนั่นจะเป็นเนื้อทองคำนะครับคุณบอยท่าพระจันทร์เก็บนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเหรียญเหรียญสีชมพูนะครับ คนนี้ผมชอบมากเลย เดี๋ยวให้แฟนแฟนผมดูแฟนผมน่าจะชอบ นี่ถ้าไปขึ้นใส่กรอบนะผมบอกว่าโอ้โหเหรียญนี้แบบ ดูครับ โอ้สวยมากครับสวยมาก นี่ฮะ ดูสิครับ เนี่ยถ้าใครสนใจก็ทักลิงก์ไลน์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์เอาเอา ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะครับผมเผื่อมีป่าพี่ๆสนใจนะครับอยากจะเอาไปบูชานะครับรับประกันพระแท้นะครับผมรับประกันพระแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมนี่ครับ หลวงพ่อปลดหนี้นะครับมีไว้ก็ให้โชคให้ลาภนะครับผมนี่ครับดลบันดาลทรัพย์ดลบันดาลให้เรานะครับผมนะเหลือกินเหลือใช้นะครับมีกินมีใช้นะครับผมนี่นะครับ นี่ฮะมีหลายเหรียญหลายแบบนะครับผม เหรียญสวยๆทั้งนั้นนะครับมีอยู่ทั้งหมดหกเหรียญนะครับผม